วันนี้นะคะเราจะพามาดูนะคะ นี่แป้งซาลาเปาของเรานะคะ วันนี้แบบฟูมากเลยนะคะ เป็นเพราะอะไรทำไมเมื่อวานไม่ฟู เพราะเมื่อวานนะคะ เราใส่ไปพร้อมกับเกลือนะคะ เกลือมันอาจจะไปโดนยีสต์นะคะทำให้ยีสต์ตายนะคะ เราเลยวันนี้เราเลยไม่ใส่เกลือนะคะ เพื่อเราจะดูว่ายีสต์อะของเราอะมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า มันใช้ได้อยู่นะคะ แล้วแป้งซาลาเปาเราอะจะเค็มไหมเค็มนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือช่วงนี้นะคะ ช่วงเราจะเปลี่ยนเอาเกลือมาใส่ช่วงหลัง ให้ยีสต์มันขึ้นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่เกลือนะคะ เพื่อให้ยีสต์ทำงานแล้วเราก็ใส่เกลือทีหลัง เราจะใส่เกลือพร้อมกับน้ำมันพืชนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ คือขั้นตอนที่หลังจากที่เราทิ้งแป้งไว้ สามสิบ นาทีแล้ว ทีนี้เราก็จะมาแกะดูกันนะคะ แบรนด์มันจะเป็นอย่างไร เห็นไหมโห ขึ้นดีมากเลยนะคะ ตอนนี้เราจะนวดแล้วนะคะ เราต้องนวดไล่ลมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำมันพืช แล้วเราก็นวดสักสิบนาที แล้วเราก็ทิ้งไว้อีกสิบนาที แล้วเราค่อยมานวดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็มาแบ่งแป้งนะคะ แล้วก็ปั้นใส่ไส้ได้เลยนะคะ ตบไล่ลมแบบนี้เลยนะคะ เห็นปะไม่ติด ไม่ติดถุงด้วยนะคะ มันจะไม่ติดถุงนะคะ เพราะว่าแป้งมันโอเคนะคะ พอยีสต์มันขึ้นนะคะ แป้งมันจะเนียนสวยมากนะคะ ถ้ายีสต์มันไม่ขึ้นนะคะ แป้งมันก็จะไม่เนียน มันจะไม่สวย มันเป็นเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าจากการดันตัวของยีสต์นะ ถ้าว่ายีสต์มันยันตัวแป้งปุ๊บแป้งมันก็จะตึงขึ้นเต่งขึ้น ทำให้แป้งมันมันเนียนสวย เป็นการห่อไส้ซาลาเปานะคะ แบบวิธีใหม่นะคะ วิธีใหม่นะคะ โดยการไม่ต้องรีดแผ่นแป้งนะคะ ก็คือการดึงแป้งนะคะ ดึงแป้งออกแล้วก็ใส่ไส้เลยนะคะ แล้วก็จับ จับจีบนะคะ นี่ดึงแป้งแบบนี้นะคะ ดึงแป้งออกมานะคะ แล้วก็ใส่ไส้เลย แล้วก็จับจีบเลยนะคะ เป็นวิธีการห่อไส้ซาลาเปาแบบว่องไวนะคะ แล้วก็ง่ายมากนะคะ นี่จับมาดึงแป้งออก ดึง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  แล้วก็ใส่ไส้ จับจีบ ดึงจีบ ดึงดึงดึง ดึงแป้งมาห่อไส้นะคะ แล้วก็ทำให้กลมๆนะคะ แล้วก็วางลงในซึ้งที่มีผ้าขาวบางรองนะคะ นี่แล้วก็ทำแบบเนี้ย มันจะเร็วมากเลยนะคะ เราจะไม่ต้องมานั่งรีดแผ่นแป้งนะคะ แป้งที่ใช้ได้นะคะ จะต้องเป็นแป้งที่เหนียวนุ่มนะคะ สามารถที่จะดึงดึงดึงได้นะคะ ดึงแล้วก็ยืดเหนียวนุ่มนะคะ จะทำออกมาแล้วอร่อยนะคะ ยังไงจะไปเที่ยวยังไง ฮะ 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 จะไปยังไง จะไปเที่ยวยังไง มันมาอีกแล้วนะ มันมาอีกแล้วนะ โควิด วิด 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 โควิด วิด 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 แพลนเที่ยวปีใหม่โต แพลนเที่ยวปีใหม่โก
รีวิวนะคะ การกินซาลาเปานะคะ เห็นไหม ขึ้นขนาดไหน โอ้โห ขึ้นมาก ดูนะคะ ฉีกนะคะ อื้อหือ เป็นไงนะคะ ไส้เยิ้ม อื้อหือ อื้อหือ ไส้ทะลัก ไส้ทะลักออกขนาดนี้เลยนะคะ ตายแล้ว ตายแล้ว ดูฉีกแป้งนะคะ โอ้โห ไส้ทะลัก ไหล
ซาลาเปาของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นเซตที่สองนะคะ ที่เราทำชุดแรกไปแล้ว ยีสต์ไม่ขึ้นนะคะ อันนี้เป็นชุดที่สองนะคะ ยีสต์ขึ้นนะคะ มันจะฟูเห็นค่ะ ความฟูมันจะแตกต่างกันนะคะ มันจะฟูมาก เนี่ย แล้วมันจะเนียนนะคะ อืม นี่ทำเป็นรูปมันโถนะคะ <coughs> แล้วแป้ง แป้งมันจะนุ่มมาก หืม เห็นไหม จะนุ่มแบบ นุ่มยุ่ยเลยนะคะ อืม อืม